สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อีโมจินะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกนะคะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ นี่เลยนะคะพอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับหน้าหมวดหมู่นะคะให้เรามาเลือกตรงที่หมวดหมู่ค่ะแล้วก็เลือกเป็น Facebook นะคะของเราจะเลือกเป็นคนไทยนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะอีโมจิของเราจะเลือกเป็นรหัส4878นะคะเป็นอีโมจิหัวใจนะคะตรงนี้เลย แล้วก็เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะมาใส่ในช่องลิงก์ตรงนี้นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook นะคะแล้วเราก็กดไปตรงที่เวลาค่ะโพสต์นะคะจะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนยอดอีโมจิก็จะไม่ขึ้นนะคะนี่เลยค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่ 20 นะคะราคาเพียง8บาทนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วกดทำการสั่งซื้อได้ค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบซ้ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะ ตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะ สามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะนี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์อีโมจิของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ